In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตา และความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ทุกท่าน ห้องสมุดพูดได้ก็ได้กลับมาพบกับ ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อตอนที่แล้ว ผมได้นำประเด็นที่ว่าต้องสร้างความเข้าใจ ใน3ประเด็นด้วยกันนั่นคือ สร้างความเข้าใจระหว่างบุคคล 2สร้างความเข้าใจระหว่างกลุ่ม 3สร้างความเข้าใจระหว่างศาสนา เป้าหมายที่เราจะต้องสร้างความเข้าใจนี่นะครับ เพื่อที่ จะให้บรรลุถึงเป้าหมาย3ประการด้วยกัน คนเรานะครับ ดำเนินชีวิตเราต้องมีเป้าหมาย เราได้มีการทำความเข้าใจกันเนี่ย เราก็มีเป้าหมาย3ประการต้นๆเนี่ยนะครับ ประการที่1เราต้องการที่จะทำศัตรูให้เป็นมิตร การที่เราจะทำศัตรูให้เป็นมิตรนี่ก็คือการสร้างความเข้าใจ คนเรานะครับถ้าเข้าใจกันแล้วเนี่ยเขายอมที่จะเป็นมิตรกับเราได้ แต่ถ้าหากว่าเขาไม่เข้าใจเนี่ยนะครับ เราจะทำอย่างไรก็ตามเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะเป็นมิตรกับเราได้ ฉะนั้น ศัตรู ทางที่ดีนั้น เราจะต้องพยายามทำให้เขาเป็นมิตรกับเราให้ได้ เราจะเห็นได้นะครับ สมัยก็นั้นนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แน่นอนเหลือเกินตัวท่านรอซูลมีแบบอย่างที่ดีดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ ละกอดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะห์ แน่นอนในตัวท่านรอซูลุลลอฮ์ท่านมีแบบอย่างที่ดีสำหรับพวกท่าน เราคงจะจำกันได้ในประวัติศาสตร์ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น เมื่อออกไปสู้รบ แน่นอนเหลือเกิน คนของเราก็ถูกจับเป็นเฉลยบ้าง และคนของเขาก็ถูกจับเป็นเฉลยบ้าง และเฉลยจำนวนไม่น้อยที่อยู่กับท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่รูปแบบที่ท่านนบี จะได้จัดการกับเฉลยเหล่านั้น ท่านนบีทำอย่างไร มีซอฮาบะห์บางท่าน ก็บอกว่า เราต้องจัดการ ให้เรียบร้อยไปเลย เพราะว่าถือได้ว่า พวกเหล่านี้เป็นศัตรูจ้องเข็นฆ่าเราและสู้รบกับเรา และอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าก็ต้องจัดการ แต่ในขณะเดียวกัน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี้ได้บอกว่า เราจะไม่ทำอย่างนั้น เราจะให้เขาถ่ายตัว ในรูปแบบที่ว่า เขามีความรู้เรื่องอะไร แล้วก็ให้สอนของคนของเรา เมื่อสอนคนของเราแล้วเราก็ปล่อยตัวเขาไป คือเป็นการถ่ายตัวในรูปแบบที่ว่าเอาวิชาการของเขา นี่คือด้วยความ ลุ่มลึก ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการที่จะจัดการกับเฉลยไม่มีใครนึกว่าท่านนบีจะทำอย่างนั้น ฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่านี่ก็คือ ทำไมเรียกว่าทำศัตรูให้เป็นมิตร ก็ในเมื่อบรรดาเฉลยเหล่านั้น นะครับได้ สั่งสอน ใครที่สามารถที่มีความรู้ในเรื่องการเขียนอ่านก็สอนให้คนมุสลิมของเราที่อยู่ร่วมกับท่านนบีนั้นซอฮาบะห์นั้นได้อ่านได้เขียน ใครที่เย็บปักถักร้อยได้ เย็บปักถักร้อยได้ก็ให้เขาสอน ให้เขาสอนว่าสอนเป็นแล้วก็ค่อยว่ากันไป แต่แล้วท่านทราบไหมครับว่า หลายๆอย่างที่บรรดาเฉลยเหล่านั้น ได้มอบให้ กับบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบี ไม่ว่าจะเป็นสอนหนังสือก็ดีการฝีมือก็ดี จนสุดท้ายแล้ว พอจะให้ถ่ายเฉลยกลับไป บรรดาเฉลยเหล่านั้นไม่ยอมไปยอมรับอิสลาม นี่แหละครับ กลับมาเป็นมิตรที่สนิทเป็นมิตรที่เป็นกำลังเลยนะครับเป็นมิตรแล้วเป็นกำลังให้กับท่านนบีด้วย นี่ก็คือรูปแบบที่ท่านนบีได้ทำเอาไว้ ฉะนั้นการสร้างศัตรูเป็นมิตรเนี่ยตอนหลังนี่เขาก็มีการ สู้รบกัน ในสงครามอะไรหลังๆนี่ต่อมา ก็ยังมีคนที่ยังถืออันนี้ก็คือ ศัตรูที่สู้รบกันนี้อีกคนบอกเราจะทำอย่างไรกับศัตรูที่จับได้นี้ ก็มีคนหนึ่งบอกว่าก็เอามาเป็นมิตรซะ ก็สร้างความสนิทสนมสร้างความ แบบช่วยเหลือกันอะไรกันแล้วจนนั้นเขาเกิดความซึ้งใจ แล้วก็ผลสุดท้ายก็เป็นมิตร เหมือนอย่างกับคนที่ผมเคยหยิบยกเป็นประจำ สุภาพสตรีท่านหนึ่ง นะครับ ที่กลั่นแกล้งท่านนบีอยู่เป็นประจำ ตอนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินผ่านบ้าน หญิงคนนี้ก็เอาขยะเทใส่ศีรษะของท่านนบี ทุกวัน ทีนี้มีอยู่วันหนึ่ง ก็ว่างเว้นไม่ได้เทใส่ ท่านนบีก็ถามว่าถามคนข้างบ้านใกล้ๆนั้นว่า คนที่เคยเอาขยะเทใส่ศีรษะฉันเนี่ย เขาไปไหนวันนี้เขาไม่ได้เทใส่ฉันนี่เขาไปไหน คนข้างบ้านก็ตอบว่าเขาไม่สบายนอนอยู่ในบ้าน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำอย่างไรทั้งๆที่เห็นรูปนอกชัดเจนว่าหญิงคนเนี้ยทำตัวเป็นศัตรูท่านนบี แต่ดูซิว่าท่านนบีเนี่ยจะทำอย่างไร ท่านนบีสมน้ำหน้า ท่านนบีบอกให้มันตายไปเลยงั้นหรือเปล่า ท่านนบีเข้าไปเยี่ยมหญิงที่ป่วย ที่ไม่ใช่มุสลิมไม่ใช่มุสลิมะเคยเอาขยะเทใส่ศีรษะของท่านนบีเนี่ยนบีเข้าไปเยี่ยม พอเข้าไปเยี่ยมเท่านั้น หญิงคนนั้นเกิดความซึ้งใจโอ้คนที่เรากลั่นแกล้งเราทำตัวเป็นศัตรูเนี่ย ยังมาเยี่ยมเรา นี่ก็คือความ ลุ่มลึกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการที่ทำศัตรูให้เป็นมิตร ผลสุดท้ายแล้วหญิงคนนั้นก็ซึ้งใจ แล้วก็ รักน้ำใจของท่านนบียอมรับอิสลามในกล่าวกะลิมาชาดะ พอกล่าวชาดะก็เป็นมุสลิมตกลงว่า เคยเป็นศัตรูก็มาเป็นมิตรแล้วก็ได้ช่วยเหลือในการที่ทำหน้าที่นะครับนี่ก็คือประการที่หนึ่ง ฉะนั้นการที่เราสร้างความเข้าใจระหว่างกันเนี่ย คือการทำศัตรูให้เป็นมิตรนั่นเอง ฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญ จะเป็นครูอาจารย์ที่สอนลูกศิษย์ ก็ต้องทำศัตรูเป็นมิตรประการแรก ไม่ว่าเราจะคบค้าสมาคมกับใคร คนที่เคยไม่เข้าใจเราเราก็จะต้องทำให้เขานี่เป็นมิตรกับเราให้ได้ นี่ก็คือเขาเรียกว่าการสร้างความเข้าใจ ประเด็นที่สอง การที่เราสร้างความเข้าใจกันมาโดยตลอดเนี่ย นอกจากทำศัตรูเป็นมิตรแล้วเนี่ยนะครับ เราจะทำคนโง่ให้เป็นคนฉลาด คนเราถ้าเป็นมิตรกันแล้วนี่บอกอะไรก็เชื่อสอนอะไรก็ฟัง นะครับฉะนั้น ครูที่จะให้เด็ก ตั้งใจเอาความรู้ความเข้าใจเนี่ยนะครับในวิชาการด้านนี้ครูเนี่ยต้องสร้าง ให้เด็กเนี่ยเป็นมิตรกับครูให้ได้ พอเขาเป็นมิตรเขามีความรักความชอบในตัวของครูแล้วเนี่ยครูจะบอกอะไรไปเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะรับเขาก็พร้อมที่จะนำไปปฏิบัติ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำ ในแต่ละองค์กร ประการสำคัญเลยเนี่ยต้องสร้างศัตรูให้เป็นมิตรซะก่อนคนที่ไม่เคยคนที่เข้าใจเราไม่ถูกคนที่คาดว่าเรานี่เป็นคนเลวอย่างนั้นอย่างนี้เป็นคนที่จ้องทำลายล้างเรา แต่เราจะทำอย่างไรให้เขามีความเข้าใจเราก็สร้างความเข้าใจนี่แหละแล้วก็ผลสุดท้ายผลมันจะออกมาว่า มันก็จะเป็นมิตรกับเราแล้วเมื่อเป็นมิตรแล้วเนี่ย แน่นอนเหลือเกินการที่เขาไม่รู้ เขาก็จะได้รับความรู้ คนเรานะครับจะก้าวเดินไปหาใคร เพื่อที่จะไปเอาความรู้ถ้าเราตั้งเจตนาว่าคนคนนี้ เป็นศัตรูกับเรา ความรู้ไม่ได้หรอกครับ ความรู้ไม่ได้หรือว่า เราเนี่ย เป็นคนที่ไม่พออกพอใจกับผู้ที่เราจะไปเอาความรู้จากเขาเนี่ย แน่นอนเหลือเกินเขาให้ความรู้มากกันแค่ไหนเราก็รับไม่ได้ เพราะใจของเรานี่ไม่ยอมรับนี่ก็แสดงว่าเราก็จะต้องโง่ต่อไป ฉะนั้นเราจะต้องทำคนโง่ ให้เป็นคนฉลาดก็คือคนที่ไม่รู้ให้เขาได้รับความรู้ นะครับเราจะเห็นได้คนคบกันเนี่ยนะครับ บางคนมาคุยดีมากเลยเขาบอกว่าเราตั้งแต่คบนายนี่นะครับเราได้อะไร เยอะเลยได้ความรู้อะไรเยอะเลย ฉะนั้นเวลาจะเลือกคบคนที่มีความรู้นี่นะครับเราก็ดูว่าเราเนี่ยจะได้ความรู้อะไรจากเขาบ้าง ฉะนั้นเราไปคบใครหรือใครมาคบเราเนี่ยนะครับ เราจะต้องเป็นคนที่มีตั้งเป้าอยู่สองประการคือหนึ่ง ถ้าเราเป็นคนที่ไม่เอาความรู้ก็ต้องเป็นคนที่ให้ความรู้ และเราจะเกิดประโยชน์ในการคบกัน เราคบกับนายก นายกนี่เป็นคนที่รู้ไหมถ้าไม่รู้เราจะต้องพยายามให้เขามีความรู้ ถ้านายกเป็นคนที่มีความรู้มากกว่าเราเราต้องพยายามให้เขาให้ความรู้กับเราให้ได้คือเราไปเรียนกับเขา ถามว่าอย่างเนี้ย การดำเนินชีวิตของเราจะขาดทุนไหมก็ไม่ขาดทุน คนโง่ก็จะกลายเป็นคนฉลาดนะครับในเรื่องที่เราทำความเข้าใจกัน ฉะนั้นเราเดินออกจากบ้าน นะครับเราเดินออกจากบ้าน เราจะต้องเป็นผู้ที่ตั้งมั่นไว้เลยว่าวันนี้เราจะไปให้หรือเราจะไปเอา ถ้าคนเดินออกจากบ้านเนี่ยไม่มีเป้าหมายอะไรเลยเดินไว้อย่างนั้น เดินไปกว่าจะหมดเวลา อันนี้เขาจะเดินไปฆ่า ว่าไปฆ่าใครเหรอไม่ใช่ฆ่าใครแล้วฆ่าเวลา การฆ่าเวลาเนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับฆ่าคนเหมือนกันนะ เพราะในแต่ละเวลามีประโยชน์มหาศาล มีสิ่งที่ดีงามเราก็เดินฆ่าเวลาเรานี่นักฆ่าจริงๆนะครับเดินฆ่าเวลา บางคนบอกเป็นนักฆ่ายังไงล่ะคนวันนึงไม่ทำอะไรเดินฆ่าเวลา นั่งฆ่าเวลากันไปอย่างนั้น ก็เรียกว่าเป็นนักฆ่าตลอด ฉะนั้น บรรดาพี่น้องทั้งหลาย เราจะต้องเป็นคนที่ มีความตั้งใจว่าเราออกจากบ้านเนี่ยอย่างน้อยที่สุด เราก็จะได้ไปเอาความรู้เดินเห็นสิ่งต่างๆหรือไปพบผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ถามปัญหามาซาลานั่นมาซาลานี่สักปัญหาสองปัญหาหรือว่าไปเห็นอะไรที่มันเราไม่เข้าใจก็ถามเขาก็ตอบนี่เราได้ความรู้แล้ว คนเราไม่รู้ไม่ถามเนี่ยไม่ได้ฟัสอาลูอาลัลซิกริอินกุนตุมลาตะละมูน พวกเจ้าจงถามผู้ที่รู้ต่างพวกเจ้าไม่รู้นี่อัลกุรอานบอกว่าชัดเจน ฉะนั้น การที่เราถามเนี่ยมันเป็นยาบำบัดความโง่ได้ ชิฟาอุลอายิสุอาน ยาบำบัดความโง่นั่นก็คือคำถาม ฉะนั้นเราจะต้องเป็นคนที่รู้จักถามในสิ่งที่เราไม่รู้เพื่อที่จะได้รับความรู้ ฉะนั้นเราออกไปนี้เราไปเรียนหรือเราไปสอน นะครับคนเรานะครับเกิดมาเนี่ยมันจะต้อง มีนะครับในสองอย่างเนี่ย ไม่ช่วงหนึ่งช่วงใดก็ต้องมี แต่เราเกิดมาตอนเด็กๆเนี่ยเราไปเรียน พอโตมาเรามีความรู้บ้างแล้ว เราไปบ้านลูกหลานไปบ้านญาติพี่น้อง ลูกหลานของเรายังไม่เข้าใจได้เวลาละหมาดอาซานแล้วมันก็ยังไม่ไปอาบน้ำละหมาดนี่เราก็ไปสอน แล้วก็บอกตกลงว่าเรารู้จักการทำความเข้าใจอย่างเนี้ยมันจะกลายเป็นคนฉลาดจากการที่เราเป็นคนโง่ นี่คือประการที่สอง ส่วนประการที่สาม ในเรื่องของการที่เรามีเป้าหมายในการที่เราสร้างความเข้าใจกันเนี่ยนะครับ คือมันจะทำ คนชั่วให้เป็นคนดี ฉะนั้นการที่ทำคนชั่วเป็นคนดีนี่ยังไง ก็อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้สิ่งที่เขาไม่รู้เขาก็จะได้รู้ สิ่งที่เราไม่รู้เราก็จะได้รู้ และถ้าหากว่าเราไปพบกับคนดี เราไปสร้างความเข้าใจเนี่ยนะครับ ไปพบกับคนดีไปบ้านญาติพี่น้องที่เขาเคร่งครัดศาสนา เป็นคนที่ ได้เวลาแล้วเขาก็ไม่เป็นนักฆ่าไม่ฆ่าเวลาไม่ฆ่าอะไรทั้งสิ้นก็หมายถึงว่าทำให้เกิดประโยชน์ได้เวลาละหมาดก็ละหมาดได้เวลาทำมากินก็ทำมากิน เนี่ยเป็นเช่นนี้เราไปเห็น โอ้เราเนี่ย ไม่เคยละหมาด เรา เล่นการพนันเราดื่มเหล้า เราอยู่ได้อย่างไรในสังคมมันไม่ใช่ระบอบอิสลามมันไม่ใช่ระบบการดำเนินชีวิตของคนมุสลิมอย่างนี้เราก็มีความรู้สึกว่าเรานี่จะต้องเลิกจากสิ่งที่เป็นความชั่ว นะครับนี่ก็คือเรามีเจตนาอย่างนี้ แล้วเรามีความเข้าใจว่าคนเราถ้าหากว่าไม่แก้ไข นะครับไม่ออกไปเพื่อที่จะให้ได้มาความรู้ไม่ออกไปเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งความถูกต้อง อะไรผิดก็ทำไปอย่างผิดก่อความเสียหายอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นคนเราเนี่ยอย่าลืมว่าจะต้องไม่ก่อความเสียหายให้กับตัวเองแล้วก็จะต้องไม่ก่อความเสียหายให้กับคนอื่น นะครับ ออกจากบ้านไปนี้ไปหาความรู้หรือว่าไปให้ความรู้ มันจะต้องให้ได้นะครับ ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย คนเรายิ่งอยู่ยิ่งต้องศึกษาให้มาก ในอดีตตอนที่เราอายุยังน้อยยังเป็นทารกอยู่ ก็เรียนกันเยอะนะครับแต่ยังไม่ได้รับผิดชอบอะไร ยังไม่ได้แต่งงาน ยังไม่มีครอบครัว แล้วก็ยังไม่ได้มีผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครอง เรายังไม่ได้เป็นผู้นำใคร ก็เรารับผิดชอบนิดหน่อยแต่เราเรียนเยอะ แต่ก็เตรียมไว้ก็ถูกแล้ว แต่แปลกตรงที่ว่าพอยิ่งอยู่ ความรับผิดชอบยิ่งมากขึ้น พออยู่มาแต่งงาน จากคนเดียวเป็นสองคนจะต้องรับผิดชอบในครอบครัวมีลูกหลายคน นะครับแล้วก็มีผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครอง มีผู้คนแต่งตั้งให้เราเป็นผู้นำเป็นอิหมัมบ้าง เป็นครูสอนศาสนาบ้าง ร้อยแปดพันเก้าแต่กลับเราเรียนน้อยลง เรากลับไม่เพิ่มความรู้ถามว่าเราจะไปทำหน้าที่ อย่างไรในลักษณะเช่นนี้ ฉะนั้นอยากจะได้นำเรียนกับท่านทั้งหลายว่าเราจะต้องเป็นคนที่ยิ่งอยู่ต้องยิ่งเรียนให้มาก คนเคยอยู่ลูกคนเดียว ท่านกับหาทำมาหากินนะครับเงินเดือนแค่นี้มาเลี้ยงลูกคนหนึ่งเลี้ยงสามีภรรยาก็3 คนก็พอไปได้ แต่นี่พออยู่มามีลูก3 คน4 คน เราจะอยู่แค่เดิมได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้เราก็ต้องขนขวาย การขนขวายตรงนี้ก็แสดงให้เห็นว่า เราเนี่ยเป็นผู้ที่แสดงออกถึงความรับผิดชอบในหน้าที่เราก็ต้องศึกษานะครับการที่เราเคยทำงานเดือนละ 15,000 นะครับเราจบ มีความรู้แค่นี้ปริญญาตรี แต่ทำอย่างไรเราต้องใช้จ่ายเดือนหนึ่ง 30,000 เราจะต้องหาความรู้เพิ่มเพื่อที่จะได้เงินเดือนเพิ่มและเอามาจับจ่ายใช้สอยในครอบครัวให้ได้มากขึ้น นี่แหละครับ การที่เราจะต้องขนขวายอยู่ตลอดเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดอินนัลลอฮะลายุฆอยยิรุมาบิกอมินฮัตตายุฆอยยิรุมาบิอันฟุซิม แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ทรงเปลี่ยนแปลงกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใด จนกว่าพวกเขาเหล่านั้นจะเปลี่ยนแปลงใน กลุ่มชนของเขาเอง ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย เราคิดแก้ไขจากสิ่งที่เลวไปสู่สิ่งที่ดี เราคิดแก้ไขจากสิ่งที่ดีไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ฉะนั้น พี่น้องทั้งหลาย ฟัสตาบิกุลค็อยรอต อัลลอฮ์บอกไว้ในอัลกุรอานว่าจงรีบเร่งในการขนขวายหาความดี ถ้าหากว่าเราจะหยุดนิ่งความวิบัติมันก็จะเกิดขึ้น ฉะนั้น พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านครับ ความวิบัติเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เนื่องจากการที่เราอยู่เฉย เขาจึงมีคำพูดว่า น้ำเน่านั่นคือน้ำที่อยู่นิ่ง น้ำที่ไหลเนี่ยน้ำมันจะไม่เน่า น้ำเน่าน้ำอยู่นิ่งก็คือหมายความว่า เราเนี่ยทำตัวเป็นคนที่ อยู่นิ่งตลอด นะครับจากเดิมมีความรู้แค่นี้ แล้วอยู่มามีลูกมีเต้าเราจะต้องปกครองมีบางคนไม่ใช่ลูกหลายคนอย่างเดียวภรรยาหลายคนอีก จะปกครองกันยังไง รับผิดชอบกันยังไง เรากลับไม่เรียนให้รู้มาก เรานิ่งอยู่เหมือนเดิม การที่เรานิ่งอยู่เหมือนเดิมอย่างนี้เขาเรียกว่าน้ำนิ่ง น้ำนิ่งตรงนี้ก็กลายเป็นน้ำเน่า อย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องเป็นผู้ที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอด ปลาก็เหมือนกันเขายกตัวอย่างว่า ปลาที่วิ่งทวนน้ำได้นั้นคือปลาที่แข็งแรง ปลาตายนั่นคือปลาที่ไหลตามน้ำนะครับจึงขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับอินชาอัลลอฮ์เราคงได้พบกันในช่วงต่อไป วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.